ลุงพรเริ่มจากสารตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะประมาณเกขวบครับอ๋อแล้วตอนนี้อายุลุงพรเท่าไรหร่แล้วคะ78็ดสบอ๋อถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าลุงพรทํามาแล้วประมาณ69ปีใช่ไหมคะครับครับปัจจุบันลุงพรทําผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะก็มีตะข้องแล้วก็สมไซและก็ยอครับ พระอาจารย์วันนี้ก็จะมาแนะนำสี่พยาเรียกทรัพย์ใช้วัสดุธรรมชาติได้นำมาประกอบขึ้นให้เป็นวัตถุมงคลผ่านวิธีการในการปลุกเสกด้วยพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ด้วยพระคาถาของพระเกจิอาจารย์ต่างๆเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คนที่นำไปใช้มีความสำเร็จและก็สมหวังพยาแรกก็คือพยาสุ่มจะเอาไว้ในการดักทรัพย์เพื่อไม่ให้รั่วไหลพยาที่สองก็คือพยาใสนี้ก็เพื่อที่จะมาดัก ทรัพย์สินเงินทองนะเงินที่ขาดไปก็ให้มีมากขึ้นอย่างนั้นแล้วตรงนี้ก็จะนํามาซึ่งความมีโชคราบแก่ตนพยาที่3ก็คือพญาตะข้องตะข้องนี้ก็เพื่อที่จะเป็นที่เก็บหรือเป็นขุมทรัพย์ให้เติมเต็มตลอดเวลาไม่ให้หมดไปในพยาที่4ก็คือพยายอไม่ว่าทรัพย์จะอยู่ทิศไหน ดักทรัพย์ดักเงินดักวาสนาดักบาร,รมีให้เข้ามาสรรเสริญเยือนยอทั้ง4พญานิจจึงเป็น4นี่พญานการเรียกทรัพย์บาร,รมีเพื่อจะได้เกิดความขังความปังความมูสืบไปขอเจริญพรค่ะจุดที่1นนะคะเป็นจุดเปิดดวงค่ะจะเป็นจุดสักการะพระพรและพระคลังค่ะมักจะขอในเรื่องประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานการเงินและอาชีพค่ะ จุดที่2นะคะเป็นจุดพลิกดวงนะคะจะสักกระพระราหูปางเปิดโลกนะคะมักจะขอในเรื่องการให้พ้นเคราะห์ดวงตกแล้วก็แก้ดวงชะตาค่ะในจุดที่3นะครับจุดเสริมดวงนะครับก็จะมีการสักการะพระอุปคุตพระศิวลีพระสัะสงกจายนะครับมักจะขอพรในเรื่องการเงินโชคลาบอำนาจบารมีตอนนี้พระศิวลีกับพระสังกจกยกำลังบุรณาอยู่ครับจุดที่4นะคะเป็นจุดข,ขอความสําเร็จหลงพ่อชนะค่ะมักจะขอในเรื่องการแข่งขันให้ชนะเสริมสิริมงคลไม่มีอุปสรรคขัดขวางค่ะ จุดที่5นะครับจุดขอว่ามุดมสมบูรณ์จากการรพระแม่โพสโโและพระแม่ธรณีมาจากขอให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ครับต่อข้องน้อยพรมงคลไม่อยากจนต้องบูชาคุณค่าควรรักษาจะนำพาให้มั่งมี